กลับมาถึงคอนโดตอนตี 2 เหนื่อยแทบขาดใจ ลิฟต์เสียอีก เลยต้องจำใจเดินขึ้นบันไดหนีไฟไปชั้น 12 เดินไปได้ครึ่งทางถึงชั้น 5 จู่ๆเราก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากบันไดชั้นล่างสุด กึกกึก ตอนแรกก็คิดว่าเพื่อนร่วมตึกแหละ แต่พอเราหยุดพักเสียงนั้นก็หยุดตามทันที เราเลยลองเดินต่อ เสียงฝีเท้ามันก็กึกกึกตามขึ้นมาติดๆ คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิมมาก หัวใจเราเต้นรัวๆแทบจะทะลุออกมา มันอยู่ข้างหลังเราแล้ว ระยะประชิดเลย วินาทีนั้นเราไม่คิดอะไรนอกจากวิ่งสุดชีวิตขึ้นไปถึงหน้าประตูห้อง ไขกุญแจมือสั่นๆเข้าไป พอกดล็อกห้องเสร็จ หันกลับไปมองทางช่องตาแมว ไม่มีใครเลย บันไดมันว่างเปล่าสนิท ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง